ลิดนิ่งไว้นิ่งเบรกตลอด เฮ้ย อ้าว อย่าลืมเบรกนะ อุ้ย
Oh my God, bro.
Oh, hell no, man.
พี่เขารีบไปก่อนเลยนี่ไงรีบ นี่ไงรีบ อึ๊บ
มันต้องเบรกช่วงเลี้ยวเว้ย
ว้าว ไป
Hold up. Wait a minute.
ไปเลย เรื่อยๆเรื่อยๆใจเย็นๆใจเย็นๆเฮ้ยลิดรถผูแล้วเนี่ย เฮ้ย
What the dog doing?
เฮ้ย เรียบร้อย อย่าเบรกอย่าเบรก เฮ้ยเฮ้ยเบรก ดูทรงแล้วเดี๋ยวกูเล่นไอ้นี่